สวัสดีครับทุกท่าน สัมมนาสดออนไลน์สุดท้ายนะครับของเดือนมีนาคม หกหก นี้ เจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เป็นรอบเก็บตกนะครับ จัดขึ้นเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับ ถ้าพลาดรอบนี้ก็ต้องรอกันอีกนานเลย สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาที่ ไลน์ ไอ ดี เสก เก้าห้าเก้าเก้า มีค่าใช้จ่าย และท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับ สามารถทำได้ สอง วิธี หนึ่ง ก็คือผ่านทางปุ่มขอบคุณนะครับ Super Thanks แล้วก็ สอง นะครับ ผ่านทางบัญชีธนาคารตามรูปนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับ อย่างจริงใจต่อการสนับสนุนนะครับ จากทุกท่านมาณที่นี้ ขณะนี้นะครับก็เป็นความชัดเจนนะครับที่ค่อนข้างนะเห็นปรากฏออกมานะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยครับมีการโหวตนะคะแนนเสียงนะพูดถึงว่านะรัสเซียเนี่ยนะควรจะทำอย่างไรนะซึ่งเสียงส่วนใหญ่นะครับในสหประชาชาติเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศนะครับก็โหวตว่านะรัสเซียเนี่ยนะครับควรจะรักษากฎหมายระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ถอนนะกองทัพออกจากยูเครนนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับทั้งหลายทั้งปวงก็แล้วแต่เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนนะว่า รัสเซียเนี่ยนะครับจะหวังพึ่งนะครับนะคนอื่นในการช่วยเหลือตนเองเนี่ยนะยากนะครับในเรื่องของการรักษานะหรือว่าปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของตนเองนะครับตามที่นะทางบดิปูตินของรัสเซียเคยคุยกับทางสหรัฐและเนโตมาตั้งแต่ก่อนนะครับกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว หกห้า นะก่อนที่จะมีการปฏิบัติการพิเศษในการทหารเนี่ยรัสเซียได้ร้องขอนะถึงเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยนะครับโดยที่ให้ยูเครนเนี่ยวางความเป็นกลางแต่สุดท้ายเส้นแดงของรัสเซียก็ไม่รับการตอบรับนั่นเองนั่นคือเหตุผลนะครับที่รัสเซียมองว่าจำเป็นนะครับต้องมีการปฏิบัติการพิเศษทางการทหารนะครับในยูเครนนั่นเองนะและมาจนถึงขณะนี้นะครับครบรอบปีกว่าแล้วนะเราจะเห็นว่าการโหวตจากสหประชาชาติเนี่ยเสียงส่วนใหญ่นะครับก็ต้องการให้รัสเซียเนี่ยนะครับถอนทหารออกจากยูเครนนะครับแต่นะถ้าเราดูแล้วก็ปรากฏว่าก็เหมือนเดิมนะถ้ารัสเซียถอนทหารออกจากยูเครนนะเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของรัสเซียก็ยังเป็นข้อกังขาสำหรับปูตินเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมองเห็นว่ารัสเซียจึงมีทางเดียวนะที่จะพึ่งพาตนเองนั่นเองนะครับรัสเซียจะหวังพึ่งใครนะที่จะมาปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของรัสเซียไม่ได้เลยนั่นคือรัสเซียต้องพึ่งพาตนเองนั่นคือเหตุผลว่าทำไมรัสเซียนะครับนะจึงพูดถึงเรื่องของการ ปกป้องอธิปไตยของตัวเองนะครับด้วยอาวุธนิวเคลียร์ในยามที่เพลี่ยงพล้ำนั่นเองนะซึ่งเราเห็นชัดเจนนะครับว่าไม่มีใครช่วยรัสเซียได้นะแม้แต่ข่าวที่ว่าจีนนะครับอาจจะเรียกรัสเซียนะกับยูเครนมาเจรจาสันติภาพเนี่ยยังถูกขู่เลยนะครับนะว่าถ้าจีนเนี่ยนะครับส่งอาวุธนะช่วยเหลือรัสเซียเนี่ยนะมีเรื่องแน่นอนนะความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับทางตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามีหนทางเดียวนะครับที่รัสเซียนะจะหวังพึ่งนะครับ ความมั่นคงปลอดภัยของตัวเองให้อยู่รอดเนี่ยต้องอาศัยนิวเคลียร์เท่านั้นนะถ้าไม่มีนิวเคลียร์เนี่ยสงสัยรัสเซียเนี่ยจะโดนรุมยำนะครับเรียกว่าเละเทะไปแล้วก็เป็นไปได้นะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมปูตินนะครับนะถึงระงับนะข้อหารือนะใน การจำกัดอาวุธนิวเคลียร์ New START นั่นเองแปลว่านิวเคลียร์พร้อมใช้สำหรับรัสเซียเช่นกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ